สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาแล้วครับ แฉยับ ผู้รับเหมาสร้างตึกถล่ม เปิดใจพูดหมดเปลือก ทั้งเรื่องงานและเงิน รุมแฉอีก เปิดใจผู้รับเหมาสร้างตึกถล่ม โดนเบี้ยวเงินค่าแรงกว่า สาม ล้าน พร้อมเผยโครงสร้างอาคารเปราะบางมาก เสาเล็ก มีโพรง เสี่ยงถล่มทุกเมื่อ จากกรณีที่โซเชียลมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ กลุ่มผู้รับเหมาทวงถามค่าจ้างจากบริษัทที่เป็นซับคอนแทคของตัวแทนกิจการร่วมค้าบริษัท China Railway Number สิบ และบริษัทอิตาเลียนไทย ซึ่งรับสัมปทานก่อสร้างตึกสตงแห่งใหม่ที่ถล่มเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม จากผลกระทบแผ่นดินไหวที่เมียนมานั้น ล่าสุด หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังที่ช่วงเช้ามีการเจรจากันระหว่างตัวแทนบริษัท เก้า พี เค จำกัด ตัวแทนกิจการร่วมค้าบริษัท China Railway Number สิบ และบริษัทอิตาเลียนไทย และตัวแทนผู้รับเหมาช่วงถูกเบี้ยวค่าแรงนานประมาณหนึ่งชั่วโมง นายทิติพงศ์หรือช่างเบิร์ด หัวหน้าผู้รับเหมาระบบไฟที่ถูกเบี้ยวเงินค่าจ้างในคลิป เปิดเผยข้อมูลว่าบริษัทของตัวเองคือบริษัท บี แอล จำกัด เข้าไปทำงานที่อาคารสตงได้ประมาณหนึ่งปี ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม หกเจ็ด จนถึงเดือนมกราคม หกแปด ถูกว่าจ้างจากบริษัท เก้า พี เค จำกัด ที่มาจ้างให้เข้าไปทำระบบไฟฟ้า และเป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักกับบริษัทนี้ โดยยอมรับเป็นการทำสัญญาแบบปากเปล่า ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะเห็นว่าทางตัวแทนของบริษัท เก้า พี เค ให้ความมั่นใจว่าเป็นโครงการใหญ่ มีทุนการสร้างหลักพันล้าน และเป็นโครงการของรัฐบาล มีความน่าเชื่อถือ จึงเชื่อใจรับงานโดยไม่มีการเซ็นสัญญา ก่อนรับหน้าที่ดูแลเรื่องระบบไฟทั้งหมดของโครงการ พร้อมขนคนงานมาทำให้มากกว่า แปดสิบ ชีวิต ส่วนการรับงานของตัวเองเป็นซับคอนแทคต่อจากบริษัท เก้า พี เค และบริษัท เก้า พี เค เองก็เป็นซับคอนแทคจากบริษัท China Railway Number สิบ และบริษัทอิตาเลียนไทย ช่างเบิร์ดบอกอีกว่าในช่วงต้นที่ทำงาน หนึ่งถึงสอง เดือนแรก ทางบริษัท เก้า พี เค ได้จ่ายเงินปกติ แต่ช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายน หกเจ็ด ปรากฏว่าเริ่มจ่ายเงินไม่ครบตามกำหนด จ่ายเงินไม่เต็มจำนวนบ้าง เช่น จะต้องจ่ายเดือนละ ห้าแสน บาท ก็จ่ายแค่ สองแสนห้าหมื่น บาท โดยอ้างเหตุผลว่าจะเอาไปทบจ่ายในงานหน้า แต่พอผ่านไป สิบห้า วันก็เงียบหาย ตัวเองพยายามตามเรื่องเงินตลอด แต่ทางบริษัทก็ไม่จ่ายเงินให้ โดยมีช่วงหนึ่งในคลิปวิดีโอที่ตัวแทนของบริษัทบอกว่าจ่ายเงินให้กับบริษัท เก้า พี เค ไปแล้ว ประเด็นนี้ช่างเบิร์ดบอกว่าตัวเองไม่ทราบว่าเขาจ่ายเงินให้กันครบหรือไม่ แต่ที่แน่ๆตัวเองไม่ได้รับเงินเลยสักบาท หลังทบยอดไปแล้วก็มากถึง สามล้านสี่แสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาทแล้ว ส่วนบริษัท เก้า พี เค จะเบิกแล้วไม่นำเงินมาจ่ายให้ตัวเองหรือไม่นั้น เรื่องนี้ช่างเบิร์ดตอบว่าก็ไม่แน่ใจ เพราะทุกครั้งที่ทวงถาม ก็จะบอกว่ายังไม่ได้เงินจากซับคอนแทคตัวเองเหมือนกัน จึงเชื่อว่าหากได้เงินมาแล้ว เขาอาจจะนำไปหมุน และไม่มีเงินมาจ่ายพวกเรา ปัญหาที่เกิดขึ้นยอมรับว่าทำให้ตัวเองต้องไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ในการนำเงินมาจ่ายลูกน้อง ด้วยการควักเงินสำรอง และต้องเอาบ้านเอารถเอาที่ดินไปจำนอง เพราะไม่มีเงินจ่าย ทุกวันนี้ต้องแบกรับปัญหาดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น ส่วนเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตัวเองและบริษัทอื่นที่เป็นซับคอนแทคของบริษัท เก้า พี เค ไปประท้วงทวงเงินที่อาคารสตง ช่างเบิร์ดบอกว่าตั้งใจจะไปพบกับผู้ว่าสตง เนื่องจากเป็นวันส่งงานพอดี เลยอยากเข้าไปขอความเห็นใจ อยากให้ผู้ว่าสตงเข้ามาแก้ปัญหาในการจ่ายเงินให้ แต่ปรากฏว่าก็ได้เจอแค่ผู้จัดการโครงการ ซึ่งเป็นคนของบริษัท เก้า พี เค จำกัด คนของบริษัทอิตาเลียนไทย พร้อมกับนายดินหยาง ผู้ควบคุมโครงการจากบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์สิบเท่านั้น ในวันนั้นมีข้อสรุปแค่ว่าจะมีการจ่ายเงินงวดที่ ยี่สิบสาม งวดสุดท้าย ให้กับทั้ง หก บริษัทที่ยังไม่ได้รับเงิน เป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสาม บาท โดยบริษัท ไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์สิบ จะตัดเงินของบริษัท เก้า พี เค จำกัดมาจ่ายให้ก่อน แต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว ยอมรับว่าผิดหวังมาก เพราะโครงการระดับหลักพันล้าน ระดับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ก็คิดว่าคงไม่โกงเงิน และคงไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงิน เพราะมีความน่าเชื่อถือ และตัวเองเชื่อว่ายังมีบริษัทอื่นที่เป็นซับคอนแทคของบริษัท เก้า พี เค อีกหลายเจ้า ที่ยังไม่ได้เงินเช่นกัน มูลค่าน่าจะเกินกว่า สิบ ล้านบาท เมื่อถามถึงสภาพอาคารสตงแห่งใหม่ ตอนที่ได้เข้าไปทำงานเป็นอย่างไรบ้าง ช่างเบิร์ดบอกว่าในช่วงที่เข้าไปทำงานก็เห็นคนของสตงและบริษัทจากประเทศจีนเข้ามาตรวจงานหลายครั้ง เพื่อเช็คความคืบหน้าของการก่อสร้าง แต่สิ่งที่เอะใจเมื่อตอนเขาไปทำงาน เห็นว่าผนังของตึกมีความเปราะบาง เพราะเมื่อตอนจะติดตั้งแคมป์บนผนังแผ่นปูนก็หลุด ด้านในก็เป็นโพรง ไม่แน่นเหมือนปูนทั่วไป จึงมองว่าปูนมันไม่หุ้มเหล็ก เวลาเอาค้อนตอกมันจึงไม่ค่อยติด ซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร ช่างเบิร์ดยังบอกอีกว่าไม่รู้ว่าในความโชคร้ายถือเป็นความโชคดีอยู่หรือไม่ ที่ตัวเองนำคนงานออกไปตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เพราะถ้าหากยังอยู่ต่อก็อาจคงติดอยู่ในอาคารสตงแล้ว ไม่รู้ต้องขอบคุณเขาหรือไม่อย่างไร และวันนี้ทางกลุ่มผู้รับเหมาที่เป็นซับคอนแทคของบริษัท เก้า พี เค ได้นัดรวมตัว เพื่อมาคุยกับทางบริษัท เก้า พี เค ตัวแทนบริษัทอิตาเลียนไทย และตัวแทนบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์สิบ เพื่อหาข้อสรุปเรื่องเงินที่ติดค้างไว้ จึงหวังแค่เพียงได้เงินคืนกลับมา เพราะตั้งแต่ที่คุยล่าสุดก็ไม่มีใครเคยติดต่อตัวเองกลับมาอีกเลย และที่ผ่านมาตัวเองก็เคยไปฟ้องศาลแรงงานไปแจ้งความ แต่ก็ไม่มีใครรับเรื่อง ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง ผู้รับเหมาตึกถล่มโดนเบี้ยวเงินค่าแรงกว่า สาม ล้าน สอง การจ้างเหมาควรให้ค่าแรงไม่ใช่เบี้ยวค่าแรงอย่างนี้ ทุกคนทำงานเพื่อแลกกับเงิน เพื่อมาใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตในชีวิตประจำวัน มีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ